สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับสู่ PumdooZa Channel กับพี่ปูค่ะ วันนี้ค่ะพี่ปูจะมาสรุปค่าใช้จ่ายของน้องๆที่จะเข้าฝึกในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ ก็คือนักเรียนนายสิบตำรวจ 2564 รุ่นที่ 2 ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละศูนย์ฝึกจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเท่าไหร่กันบ้าง มาดูของภาคแรกกันค่ะ เป็นตำรวจภูธรภาค 1 ตำรวจภูธรภาค 1 นะคะ จะรับทั้งหมด 870 คน นี่นะคะจะเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ จะมีเรื่องวัสดุเครื่องแต่งกายนะคะ สิ่งของที่ใช้ในการฝึก นอกเหนือที่ทางราชการออกให้นะคะ ก็จะเป็นจำนวนเงิน 26,000 บาท แล้วก็จะมีค่าประกันของเสียหาย 500 บาทนะคะ มีค่าเปิดบัญชีธนาคาร 500 บาท แล้วก็มีค่าประกันอุบัติเหตุ 1,500 บาทนะ ก็รวมๆแล้ว 28,500 บาทนะคะ ของภาค 1 เนาะ เดี๋ยวไปดูภาค 2 กันบ้างค่ะ มาดูในส่วนของภาค 2 กันบ้าง ของภาค 2 นะคะ จะรับทั้งหมด 530 คนนะคะ และมาดูค่าใช้จ่ายกันบ้างของภาค 2 นะ นี่นะคะจะเป็นค่าใช้จ่ายของภาค 2 ค่ะ ก็จะเป็นค่าเครื่องแต่งกายกับอุปกรณ์อยู่ที่ 22,500 บาท มีค่าเปิดบัญชีนะคะ 500 บาท ค่าประกันของเสียหายอีก 500 บาทนะ รวมแล้วของภาค 2 ก็จะอยู่ที่ 23,500 บาทนะคะ ในของภาค 3 นะคะ จะรับจำนวน 770 คน มาดูค่าใช้จ่ายของภาค 3 นะ ค่าใช้จ่ายของภาค 3 นะคะ ก็จะเป็นค่าอุปกรณ์การฝึก เขาสรุปรวมมาเป็น 24,700 บาทค่ะ แล้วรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวเขาจะชี้แจงให้นะคะ ในวันรายงานตัวว่าแบ่งเป็นค่าอะไรบ้างนะคะ ใน 24,700 บาท เดี๋ยวไปดูภาค 4 กันบ้างแล้วกันนะคะ ต่อที่ภาค 4 เลย ของภาค 4 เนี่ยรับ 560 คน มาดูกัน ของภาค 4 นะคะ ค่าใช้จ่าย นี่จะเป็นค่าของ รวมทุกอย่างแล้วนะ ทั้งประกัน ทั้งสิ่งของนะคะ ก็อยู่ที่ 25,990 บาท และเพิ่มอีก 1,500 บาทเป็นค่าเปิดบัญชีธนาคารนะคะ รวมแล้วก็จะอยู่ที่ 27,490 บาท ภาค 4 แล้วเดี๋ยวไปภาค 5 กันบ้างนะคะ ภาคที่ 5 นะ รับจำนวน 700 อัตรา มาดูกันค่าใช้จ่ายของภาค 5 นะคะ ก็จะมีเป็นค่าอุปกรณ์ต่างๆนะคะ อยู่ที่ 25,000 บาทนะ และมีค่าเปิดบัญชีด้วยนะคะ นี่ ค่าเปิดบัญชีนะ อยู่ที่ 500 บาทนะคะ รวมแล้วก็จะเป็น 25,500 บาทค่ะ ภาค 6 นี้รับอยู่ที่ 780 อัตรา ค่าใช้จ่ายนะคะ เขาเขียนรวมมาเลยนะ อยู่ที่ประมาณนะคะ เขียนคำว่าประมาณนะ 27,000 บาท ก็อาจจะเป็นค่าประกัน ค่าเปิดบัญชีรวมอยู่ในนี้แล้ว เดี๋ยวรายละเอียดน่าจะมีบอกให้ฟังอีกครั้งในวันที่ไปรายงานตัวนะคะ ของภาค 6 ไปแล้วมาภาค 7 กันบ้างนะคะ ภาค 7 รับอยู่ที่ 430 อัตรา มาดูกัน 430 อัตราของภาค 7 จะต้องเตรียมเงินนะคะ อยู่ที่ประมาณ 23,000 บาทนะ นี่ค่ะของภาค 7 นอกจาก 23,000 บาทแล้วก็ยังมีเป็นค่าประกันนะคะ อีก 500 และค่าเปิดบัญชีอีก 500 บาท ก็จะรวมอยู่ที่ 24,000 บาทนะคะ จากของภาค 7 นะคะ เดี๋ยวมาดูภาค 8 กันบ้าง ภาค 8 นี่ 240 อัตรา 240 อัตรานะคะ ของภาค 8 ค่าใช้จ่ายนะคะ รวมทุกอย่างแล้วมีทั้งค่าอุปกรณ์ เครื่องแต่งกาย ค่าประกัน ค่าเปิดบัญชี ค่าถ่ายรูปทำประวัติ รวมมาแล้วนะคะ อยู่ที่ประมาณ 32,950 บาทนะคะ ของภาค 9 นะ ค่าใช้จ่ายนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ของภาค 9 ก็จะอยู่ที่ 31,800 บาท มีค่าประกัน 200 ค่าเปิดบัญชีอีก 1,000 บาทนะคะ จะรวมอยู่ที่ 33,000 บาทค่ะ อันนี้ของภาค 9 ส่วนมีอีก 2 อย่างนะคะ เป็นบชน.กับบชก.ของบชน.กับบชก.เนี่ยยังไม่ชี้แจงว่ามีรายละเอียดของค่าใช้จ่ายกี่บาท เพราะว่าอันนี้นะ ของบชน.ก่อน ของบชน.จะมีการฝึก 3 ที่ด้วยกัน ก็คือกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลาง มีศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 2 และศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 3 อันนี้ในส่วนของบชก.นะคะ เลยเป็นที่มาว่ายังไม่ได้ชี้แจง เดี๋ยวจะชี้แจงในวันประถมนิเทศนะคะ คือวันที่ 26 มิถุนายนนี้ เดี๋ยวจะบอกว่าคนไหนต้องจ่ายเท่าไหร่ เพราะอันนี้พี่ปูคิดส่วนตัวเนาะ ก็คือเหมือนถ้าใครได้ฝึกที่ภาค 2 ก็อาจจะจ่ายในราคาที่เป็นภาค 2 เขาเรียกนะคะ เหมือนภาค 2 เนี่ยจะจ่ายอยู่ที่ 22,500 บวก 500 บวก 500 ก็สรุปอยู่ที่ 23,500 บาท อันนี้ในส่วนของภาค 2 แต่ถ้าใครไปฝึกที่ภาค 3 ก็จะอยู่ที่ 4,700 บาทนะ ส่วนของ กองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางอันนี้พี่ปูไม่แน่ใจนะคะ แต่ยังไง จากที่ดูมาทุกที่แล้ว น่าจะต้องเตรียมไว้สัก 30,000 เหมือนที่บอกไว้นะ มาส่วนของนสต2หรือบชก.นะคะ ของบชก.ก็จะมีแยกกันไปฝึก 6 กองร้อย กองร้อยละ 100 อัตราหรือ 100 คนนะ จะไปเป็นของตชด.ทั้งหมดเลย แต่จะเป็นมีกองกำกับการ 1 2 3 4 7 และ 8 นะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายเดี๋ยวพี่เขาก็จะชี้แจงให้ทราบวันที่ปฐมนิเทศนะ สรุปมาหมดแล้วนะคะ ก็ตามนี้เลย ตั้งแต่ภาค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และบชน.กับบชก.เนาะ ค่าใช้จ่ายที่ เยอะที่สุดน่าจะเป็น ภาค 9 นะคะ จากที่พี่ปูดูนะ ที่น้อยที่สุดเลยก็ น่าจะเป็นภาค 2 2 กับ 3 นี้ใกล้เคียงกันนะ 7 ก็ไม่เยอะ อย่างอื่นก็กลางๆนะคะ สรุปแล้วปีนี้ก็นั่นแหละอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 กว่าๆ ถ้าตีกลางๆก็ 30,000 บวกลบไป สัก 3,000 นะ อันนี้จะได้เป็นแนวทางให้น้องๆรุ่นหน้านะคะ ว่าแบบ นอกจากจะเตรียมตัวอ่านหนังสือแล้วเราก็ต้องเตรียมเงินด้วยเพื่อที่จะเข้าฝึกนะ เหมือนตอนของพี่ปูเนี่ยไม่มีการฝึกแบบนี้ แต่พี่ปูก็ต้องเตรียมเงินไว้ สำหรับการเดินทาง ค่าที่พักต่างๆเนาะกว่าที่เราจะสอบติดนะคะ ยังไงก็ ยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยที่จะได้เข้าฝึกส่วนใครที่ปีนี้ยังเป็นสำรองอยู่มีทักมาเยอะเหมือนกัน ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ รอบหน้าเราจะต้องมีชื่อเป็นตัวจริงอย่างแน่นอน มีอะไรสงสัยนะคะ พูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ และไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ก็กด Subscribe ไว้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ